มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข 99 สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น 4 เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมร่วมใจรวมไทยสร้างชาติพร้อมทั้งชมการแสดงจากศิลปินชื่อดังเอกชัยศรีวิชัยและลิเกสอนรามน้ำเพชรโดยมีนายกฤษยพงศ์สิริปลัดกระทรวงวัฒนธรรมผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมศิลปินแห่งชาติศิลปินดารานักแสดงและภาคีเครือข่ายด้านวัฒนธรรมเข้าร่วมโดยงานนี้จัดภายใต้แนวคิดคนไทยไม่ทิ้งกันระหว่างวันที่ 15-20 กันยายน 2563 ตั้งแต่เวลา 10 น.ถึง 21 น.ณ หอประชุมใหญ่และลานกลางแจ้งศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้มาชมการแสดงพื้นบ้านได้ฟรีนะครับตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแห่งนี้นะครับก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการส่งต่อถึงศิลปินแล้วก็อยากให้สังคมของเรานะครับกลับเข้าสู่สภาวะปกติร่วมการฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาประเทศชาติของเราสืบต่อไปด้วยกับงานนี้นะครับ
สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติมิวเซียมสยามเดินหน้าต่อยอดยกระดับพิพิธภัณฑ์ไทยอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ด้วยการจัดงาน Museum Thailand Award 2020 เพื่อประกาศผลการคัดเลือกและมอบรางวัลให้กับพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ของไทยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักได้แก่รางวัลพิพิธภัณฑ์ดีเด่นประจำปี Museum Thailand Award 2020 และรางวัลพิพิธภัณฑ์ขวัญใจมหาชน Museum Thailand Popular Vote 2020 ด้วยความมุ่งหวังที่จะสร้างแรงบันดาลใจอีกทั้งยังเป็นส่วนช่วยในการสร้างความตื่นตัวให้กับวงการพิพิธภัณฑ์ของไทยเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีทั้งคุณภาพของการบริการและมาตรฐานพิพิธภัณฑ์ตามแบบสากล
จริงๆวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญช่วงวันพิพิธภัณฑ์ไทยเนี่ยก็รู้สึกยินดีที่เห็นความร่วมไม้ร่วมมือของ บุคลากรที่อยู่ในวงการพิพิธภัณฑ์และที่สำคัญก็คือเราได้เห็นพัฒนาการของพิพิธภัณฑ์ไทยซึ่งจริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ อย่างเวลาเราไปต่างประเทศ สิ่งที่เราจะต้องไปให้ได้คือพิพิธภัณฑ์ของเมืองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ OKMD โดยพิพิธภัณฑ์สยามที่ได้จัด มอบรางวัลในปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 อย่างต่อเนื่อง